คือซันไม่มีสิทธิ์ move on กับชีวิตซันทำอะไรได้แบบซันจะต้องแบบอยู่เฉยๆเลย
ผ่านไป ห้า เดือนแล้วที่แตงโมนิดาเสียชีวิต แต่ความรักและความคิดถึงที่แฟนหนุ่มอย่างเบิร์ดมีต่อเธอไม่เคยจางหาย โดยตลอดชีวิตของแตงโมที่สร้างความสุขให้กับทุกคน แต่ก็มีเพียงเบิร์ดผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่เป็นความสุขให้กับเธอตอนยังมีชีวิต และเป็นเพียงผู้ชายที่มีหัวใจดวงเล็กๆที่ไม่ธรรมดาที่หวังดีกับแฟนสาวเป็นอย่างมาก ซึ่งสิ่งนี้ไม่เป็นเพียงแค่คำพูดเท่านั้น แต่การกระทำที่ผ่านมาเป็นบทพิสูจน์แล้วว่าเขารักผู้หญิงคนนี้อย่างจริงใจ ยังก่อนที่จะพบร่างของแฟนสาวแตงโมที่เกิดอุบัติเหตุพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยานั้น หนุ่มเบิร์ดก็มารอแฟนสาวบริเวณจุดเกิดเหตุทุกวัน และรอคอยปาฏิหาริย์เพื่อจะเจอกับคนรักของเขาอีกสักครั้ง แม้หลังจากนั้นจะได้รับข่าวเศร้าของแตงโมที่ไร้ปาฏิหาริย์ แต่หนุ่มเบิร์ดก็ยังคงเก็บความทรงจำที่มีกับแฟนสาวไว้ในหัวใจ และได้มอบแหวนแต่งงานที่สั่งทำพิเศษให้กับแตงโมในงานพิธีไว้อาลัย รวมถึงสักหมายเลข สิบสาม ซึ่งเป็นเลขวันเกิดของแตงโม และสักรูปน้องแมวที่ชื่อบ๊วย ซึ่งเป็นแมวที่เลี้ยงกับแตงโม แถมใน Instagram ของเบิร์ดก็ได้โพสต์ภาพโมเมนต์แห่งความสุขกับแฟนสาว ซึ่งทั้งคู่เคยมีช่วงเวลาดีๆด้วยกันมากมายในอดีต กระทั่งเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันครบรอบ ห้า เดือนที่ดาราสาวเสียชีวิต หนุ่มเบิร์ดพกความคิดถึงสุดหัวใจ เดินทางไปหาแฟนสาวที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดที่แฟนๆมาร่วมวางดอกไม้รำลึกถึงแตงโม โดยเบิร์ดได้โพสต์คลิปพร้อมเขียนข้อความถึงแตงโมผ่าน ไอ จี เป็นภาษาอังกฤษที่แปลได้ว่า ผ่านมา ห้า เดือนฉันคิดถึงคุณมาก ในขณะที่กระติกผู้จัดการส่วนตัวและเป็นเพื่อนสนิทของแตงโม ได้โพสต์คลิปร่วมปาร์ตี้วันเกิดเพื่อน ซึ่งถือเป็นครั้งแรกหลังมูฟออนเรื่องทั้งหมด ท่ามกลางโลกโซเชียลวิจารณ์อย่างหนัก
ณตอนนั้นอะดีที่สุดสำหรับพวกเราอะมันทำดีที่สุดแล้วณตอนนั้นสถานการณ์แบบนั้นแต่ถามว่ามันก็เป็นบทเรียนว่าต้องตั้งสติ ซึ่งติกมองว่าก็ให้อภัยตัวเองนะกับวันนั้นเพราะว่า ไม่มีสติอะไม่ได้ตั้งใจเฮ้ยตกใจแล้วไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อน เราก็เลยไม่จมอยู่กับตรงนั้นไงมันเลยก้าวข้ามออกมาได้นึกออกใช่ไหมคะว่าแบบเฮ้ยเราไม่ได้ตั้งใจเราไม่ได้จะทิ้งหรืออะไรทางใดๆทั้งสิ้นแต่เราอยู่ในอย่างที่บอกเราอยู่หลังกล้องอะ คนไม่เห็นไงถูกไหมอีกอย่างหนึ่งถ้ากลับไปแก้ได้ก็ ควรจะอยู่
ด้านแซนอีกหนึ่งคนบนเรือในวันเกิดเหตุก็เคยให้สัมภาษณ์กรณีที่มีคนแฉคลิปเที่ยวหลังเกิดเหตุการณ์การเสียชีวิตของแตงโม โดยเธอถามกลับมาว่าแซนไม่มีสิทธิ์ move on กับชีวิตจะอยู่เฉยๆกับชีวิตแบบนี้เลยเหรอ
ฉันอยากจะ <laughs> มันเป็นคลิปปัจจุบันเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าทำไมฉันห้ามห้ามเที่ยวเลยเหรอคะ อันนี้ฉันอยากทราบนิดนึงอะ
สบายใจดีนะคะ
คือไม่ใช่ค่ะ คือเรื่องมันผ่านมาเดือนนึงแล้วอะเนาะ
สิทธิส่วนบุคคล
แล้วทีนี้เนี่ย คือฉันไม่มีสิทธิ์ move on กับชีวิตฉันทำอะไรได้แบบ ฉันจะต้องแบบอยู่เฉยๆเลยเหรอ ถ้าอยู่ในจุดจุดเดียวกับฉันตอนตอนเนี้ยค่ะ คือเรื่องบนเรือ ไม่มีใครต้องการแบบหรือว่าอยากให้มันเกิดแบบนั้นหรอกค่ะ แค่เสียเพื่อนไปก็รู้สึกแย่พอแล้วเนาะ แล้วคือมาเจอแบบนี้อีกเนี่ย บางทีมันก็เยอะเกินไปสำหรับแซนที่ว่าแบบไม่เคยจะต้องมานั่งออกสื่อหรืออะไรอย่างนั้นนะคะ